นี่เลยค่ะ เราได้ดินเหนียวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าสมการรอคอยเลย ตอนนี้เราก็ได้สั่งดิน 3 เนื้อมา เดี๋ยวเราจะมาสาธิตในเรื่องของการทำ tsatsa หรือว่าพระพิมพ์นะคะ พระพิมพ์ทิเบต พระพิมพ์ทิเบตให้หลายท่านนะคะ ได้ชมในเรื่องของวิธีการกัน ต้องบอกว่าเราเห็นอย่างนี้ดูเหมือนหลาย ๆ ท่านจะบอกว่าโอ้อาจจะทำยากนิดนึงต้องมีหลาย ๆ ขั้นตอนในการทำแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ยากอย่างที่คิดเลย ถ้าตั้งใจในเรื่องของการทำมีความพร้อมในเรื่องของวัตถุดิบ ในเรื่องของอุปกรณ์แล้ว ซึ่งอุปกรณ์ณตอนนี้กำลังจะเซตให้หลาย ๆ ท่านที่สนใจอยากจะทำนะคะ ก็เป็นแบบมินิเซตที่ไม่ต้องเยอะมาก ก็สามารถนำไปทำได้นะคะ มาดูผลงานกันก่อน ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้เพิ่งทำ ก็ต้องบอกว่านี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ก็ต้องบอกเลย อันนี้เป็นพิมพ์นี้คือพระอมิตภพุทธเจ้านี่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่เป็นไซส์ขนาด 7 เซนนะคะทำง่ายมากนะคะ นี่ก็เป็นงานทองเหลือง ก็จะออกมาแบบเนื้องานคมชัด ขั้นตอนทำก็ นี่รัดนิ้ว <laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำให้ได้งานคมชัดแบบนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดได้ลองไปฝึกทำมีความชำนาญมีความคล่องแล้วนะคะ อยากที่จะใส่มวลสารนะคะ ใด ๆ ลงไปก็สามารถใส่ลงไปเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค นี่ก็เป็นชิ้นเล็ก โอ้โห ผ่านร่องรอยของการฝึกปรือมา <laughs> นี่ค่ะ อาจจะยังไม่คมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการอัดเนื้อดินลงไปนะคะ อาจจะต้องแบบใช้แรงใช้การอัดให้ทั่วถึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปจริงๆ อยากไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่กล้าหาญพอในเรื่องของการทำไลฟ์สดนะคะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มต้นจากการมีชิ้นงานที่สำหรับการทำ tsatsa ก่อนนะคะ tsatsa เป็นประติมากรรมนะคะ ก็คือเป็นองค์พระเป็นประติมากรรมเป็นองค์พระองค์น้อยที่ทำจากดินเหนียว เรียกว่า tsatsa ซึ่งแบ่งเป็น 3 อย่าง 3 ประเภท tsatsa ของทางพุทธทิเบตก็คือมี tsatsa ของพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้า ก็คือเป็นรูปองค์พระแบบนี้เลย เรียกว่าเป็นพระพิมพ์นะคะ แล้วก็ที่เห็นกันอีกอันหนึ่งก็คือ tsatsa ของมนตราเป็นเทคก็คือเป็นโอมมณีเปเมฮุมอักขระมนต์ต่างๆนะคะ ส่วน tsatsa ประเภทที่ 3 ก็คือเป็น tsatsa ของสถูป เป็นรูปทรงสถูปเพื่อที่จะนำไปบรรจุตามสถูปตามสถานที่ต่างๆ โอเค ตื่นเต้นนิดนึงนะขนาดไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ พูดเร็วนิดนึงอ่ะโอเค เรามาเริ่มต้น ถ้าท่านที่สนใจอยากทำนะคะ ก็ไม่ยากอันดับแรกเราต้องมีบล็อกก่อน บล็อกนะคะ จริงๆจะเป็นขนาดไซส์ไหนก็ได้ ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็ได้นี่ เดี๋ยวเราจะสาธิตทั้ง2ไซส์นะคะ แล้วก็อันดับที่2นะคะ จริงๆมีแค่2อย่าง อันดับที่2ก็คือดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยถ้าเป็นดินของบ้านเรานะคะ ก็ได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยที่สั่งมาพิเศษ เพราะว่าอยากที่จะใช้ดินที่เป็นดินเฉพาะ แล้วก็ไม่ต้องผ่านกระบวนการที่เขาเรียกว่าต้องไปใช้เตาเผา อันนี้คือใช้แดดนะคะ คือไปวางไว้บนแดดประมาณ1ชั่วโมง เราก็จะได้ซาซ่าที่เป็นทรงแบบนี้ แล้วก็เนื้อก็จะแข็งขึ้นมาเลยนะคะ จากที่เราเพิ่งทำใหม่ๆ อันนี้เพิ่งทำใหม่ๆ อันนี้อาจจะโดนแดดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็นำมารีวิวให้เห็นเนื้องานกัน อันนี้คือในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสัก 3-4 ชั่วโมงก็น่าจะเป็นเนื้องานที่แข็งขึ้นนะคะ เป็นชิ้นนี้ประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็คือมีบล็อกแล้วก็มีดินเหนียว ดินเหนียวนะคะ เราก็จะมี3เนื้อ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อมันปูนะคะ ก็จะเป็นสีแบบสีเหมือนมันปู สีดิน สีอิฐนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ไม่ได้นำมาสาธิตก็คือเป็นเนื้อดินเลย สีประมาณนี้ นี่ค่ะ หนักนิดนึง แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็คือเป็นเนื้อสีขาว เนื้อสีขาวก็จะเหมาะมากกับการที่เรานำมาลงสี ถ้าท่านใดมีศิลปะในเรื่องของการลงลวดลายของสีสัน อันนี้อาจจะไม่สวยนะคะ อันนี้คือแบบเทสสีมากกว่าค่ะ ก็โอเค เราใช้สีขาวในการที่จะนำมาขึ้นรูป แล้วก็ใช้สีโปสเตอร์นะคะโทษทีไม่แน่ใจเป็นโทษทีนะคะ อาจจะเป็นสีอะคริลิกมากกว่า แต่ของเราเนี่ยก็ได้สั่งมาเป็นเซตเหมือนกัน นี่ก็เป็นสีอะคริลิกนะคะ คือพร้อมใช้งาน ถ้าเกิดท่านใดสนใจเป็นเซตนะคะ เราก็จะมีแบบไว้ให้โดยเฉพาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในการทำขึ้นเริ่มต้นจากบล็อก บล็อกนี้นะคะ บล็อกพระสักยมุนีพุทธเจ้านะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเราต้องทาด้วยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ก็คือลงด้วยน้ำมัน น้ำมันก็ไม่ยากเลย นี่คือน้ำมันที่บ้านของเราเองก็ได้น้ำมันหมู น้ำมันพืช อันนี้ใช้น้ำมันพืชนะคะ ลงน้ำมันทาให้ทั่วนะคะ บล็อก เพื่อว่าเวลาเราเคาะบล็อกออกมาแล้ว บล็อกจะได้ไม่ติดดินเหนียวนะคะ ดินจะได้ไม่ติด จะได้ร่อนออกมาง่ายๆ แต่อย่าทาฉ่ำมาก ยิ่งทาฉ่ำมากการแห้งเนี่ยก็จะช้ามากนะคะ อย่างชิ้นเนี้ย นะคะ ตากแดดแล้วเนี่ยกว่าจะแห้งก็คือยังมีรอยน้ำมันอยู่ นะคะ ก็ตามความเหมาะสมให้พอดีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรู้ถ้าเราได้ลองทำหลายๆรอบ จากนั้นนะคะ เราก็ปั้นดินเหนียว ดินเหนียวบางทีนะคะ เราอาจจะต้องถ้าผ่านดินเหนียวถ้าไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าทำมาแบบ2รอบหรืออะไรแล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะนะคะ ม้วนคลึง นะคะ ให้เป็นก้อนๆ นะเราก็สามารถใส่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เป็นดินเหนียวที่แบบ ทำมาแล้ว2รอบ ทำแล้วไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องทำตีให้มันแบนๆนิดนึง จริงๆใช้มือก็ได้นะคะ ใช้มืออย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ อ่ะ โอเค เพื่อว่าไล่ ให้ดินนะคะ ไม่มีฟองอากาศ โอเค เริ่มต้นเลย นะคะ เราก็กด พยายามกดให้โดนตรงที่เป็นเชฟด้านใน ตรง คือตรงพิมพ์เนี่ยต้องกดให้แน่นๆจริงๆ เพื่อให้ได้ขึ้นรูปอย่างองค์พระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะคะ เราก็ต้องพยายาม นะคะ กด ให้แน่น เพราะว่าถ้ากดไม่แน่นเนี่ย เวลาเรานำพิมพ์ออกมานะคะ เราจะเห็นเลยว่าความคมชัดจะไม่สวย อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่ายิ่งแน่นเท่าไหร่จะยิ่งเป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะ โอเค อย่างเงี้ยไม่ได้ละ อย่างนี้เราก็ต้อง นะคะนำมา ขึ้นรูปใหม่ คือดินเนี่ยถ้าเกิดเราปิดถุงไว้นะคะ ดินก็ยังคงสภาพที่ยืดหยุ่นในการใช้งานขึ้นรูปได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อใดดินโดนอากาศมากๆ หรือว่าโดนแดดหรืออะไรเนี่ย ดินแข็งเนี่ยถือว่าไม่ได้ละ นะ ก็คือดินก็จะ กลายเป็นแข็งขึ้นมาเลยค่ะ โอเค นี่ อันนี้ที่ถ่ายคลิปนี่คือไม่เห็นหน้าจอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเห็นหน้าจอมากเนี่ย เดี๋ยวอาจจะทำให้มีเสียงซ่านิดนึง ก็พยายาม กดให้แน่นกับพิมพ์ ใช้ดินไม่เยอะเลยนะคะ ใช้ปริมาณไม่กี่กรัม ดูแล้วก็คือถ้าถุงหนึ่งเนี่ยโหคงจะได้หลายพิมพ์เลย อันนี้ขนาดความสูงของ บล็อกนี้อยู่ที่ 7 เซนนะคะ ออกมาได้ 7 เซน นะคะ จริงๆแล้วถ้า จริงๆเราก็จะมีอุปกรณ์ตัวช่วยหลายอย่างในการที่จะ ทำให้ทุ่นแรงนะคะ แต่ถ้าไม่ใช้ตัวช่วยก็โอเค เราก็ใช้มือทำ นะคะ อุปกรณ์ตัวช่วยหลายๆอย่างทางเราก็จะมีจัดเซตไว้ให้อยู่เหมือนกัน กดพิมพ์ให้เข้านะคะ ให้แน่นจริงๆนะคะ จากนั้นก็ เก็บเซาะ นะคะ ให้เข้ากับรูปทรงในบล็อกของเขา เพื่อว่าเวลาเราถอดพิมพ์บล็อกออกมานะคะ ตรงนี้จะได้ออกมาเป็น รูปทรงที่ออกมาได้เข้ารูปไม่แตก ไม่บานออก ด้านหลังนะคะ ก็พยายามทำให้เรียบนิดนึง เพราะว่า ด้านหลังเวลาเรานำพิมพ์ออกมาเนี่ย ถ้าออกมาเรียบก็จะสวย ถ้าไม่เรียบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ วิธีการง่ายๆก็คือ ใช้มือฝ่ามือเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ โอเค นี่เลยก็โอเค เรียบในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็พยายาม นะคะ ไม่ให้ดินเนื้อดินเกยออกมา เดี๋ยวเราก็จะนะคะ มาแงะตรงนี้ออก มาลุ้นกันค่ะ โอ้ นี่ โอ้โห เห็นไหมคะว่า กดไม่แน่นพอ นี่ถ้ากดไม่แน่นนะคะ เราจะเห็นว่าพระพักตร์ของท่านเนี่ย ยังไม่สวย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าดินยังไม่แห้งเนี่ย เรานำกลับไปได้อยู่ แต่ถ้านำกลับไปแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าต้องกดพิมพ์เข้าไปใหม่ บล็อกเข้าไปใหม่ นะคะ ประสบการณ์หลายๆครั้งเราจะเริ่มรู้ว่าวิธีการที่ดีเนี่ย มันควรเป็นแบบไหนนะคะ ก็พยายามทำหลายๆรอบนิดนึง ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ลงตัวนะคะ อันนี้ ต้องบอกเลยว่ามือใหม่อยู่มากๆ เพิ่งเริ่มทำนะคะ โอเค เรามารอบ2ลุ้น โอ้ นี่ โอ้โห รอบ2 โอเค เป็นไงบ้าง นี่เลย ออกมาคมชัดสวยงามตามพิมพ์เขาเลยนะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็ นำ tsatsa ที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นำไปตากแดดไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แดดดีๆนะคะ อย่าให้ฝน อย่าให้โดนน้ำนะคะ ก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานตรงขอบนี้นิดนึง จากนั้นพอ ซาซาแห้งแล้วก็จะแข็งออกมาเป็นแบบนี้ นี่เลย จะเป็นแข็งออกมาเลย เขียน ไปเข้าพิธีกรรมต่างๆในแบบฉบับของแต่ละท่านนะคะ โอ้โหภูมิใจมากๆสวย นะคะ11 นาทีกว่า เล็กนิดนึงไหมคะ นะคะ นี่ชิ้นเล็ก ก็ ว่าบล็อกเล็กตอนนี้ก็ แค่เซตนี้เดี๋ยวเราจะถ้ารู้ว่ามีดินเหนียว ตรงนี้เดี๋ยวจะพยายาม นำรูปแบบอื่นมา ให้มีความหลากหลายมากขึ้น นะคะ เป็นบล็อกเล็กนี้ ดินเหนียวเล็กมาก สำคัญตอนกดเลยนะคะตอนกดพิมพ์ต้องกดให้แน่นเข้าไป ของเขาเลย เวลาแกะ มาสวย พิมพ์เล็ก มากทำ ต้องใช้พื้นที่อะไรเยอะนะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวนี้พิมพ์เนี่ยจะมีหลายรูปทรงมากตาม นะคะองค์ที่สัตว์นะคะ พระองค์สามารถให้กับ ความชื่นชอบนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะ โอเค โอเค อันนี้ acting โอ้โห ภูมิใจ สวยไหมคะสวยเลยนี่โอ้โห นี่ก็คือเป็น เล็ก มา ถ้าเราทำ เป็นสี ขาวนะคะเราสามารถนำ ใส่ หรือไม่ใส่สีก็ออกมาสวยดี เป็นการทำครั้งแรกๆยังไม่คมเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ นำสีมาลงอันนี้คือลองเทสสี นี่สี นะคะ บ้าง นะคะ tsatsa พระพิมพ์ทิเบตก็ดูแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเราสามารถทำได้นะคะถ้าอยากที่จะลองทำดูก็ได้เลยนะคะใช้อุปกรณ์ หลักคือ บล็อกดินเหนียวแล้ว ที่มีประเภทที่เสียข้อดีเลยคือไม่ต้องเข้ากระบวนการเผานะคะหรือว่าเกิดท่านใดใช้ดิน หรือไม่เคยลอง อันนี้ก็มันก็จะแข็งตัวด้วยอากาศด้วยความร้อนนะคะ สวยงามประทับใจ อย่างหนึ่งนะคะ เป็นการทำ แรกของ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อาจจะยาวนิดนึงแต่อยากให้หลายท่านได้เห็นวิธีการนะคะของการ นะคะพระพิมพ์ นะคะ โอเคแล้ว นำเป็นพระพิมพ์แบบทั้งส่งเลยนะมาสาธิตให้เห็นชิ้นงานกัน สวยงามเลยนะคะ คมชัดสวยงาม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่มาดูนะคะก็ฝากเข้ามาด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ